ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วค่ะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท ล่าสุดนะคะ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นั่นก็คือวันนี้ค่ะปภ.ได้มีการส่งข้อมูลสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วก็กลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม ครั้งที่ 6 นะคะ ให้กับทางธนาคารออมสินโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน การจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาทในครั้งนี้นะคะ วันนี้มีการจ่ายเงินที่จังหวัดชัยนาทค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 8,903 ครัวเรือน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของคุณภราดรปริศนานันทกุลค่ะ มีการแจ้งข่าวดีนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมตอนนี้กำลังพิจารณาอนุมัติในการจ่ายเงินทั้งหมด 17 จังหวัดกรณีที่น้ำท่วมขังบ้านเรือนเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็น 30 วัน 60 วัน แล้วก็ 90 วัน 17 จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชัยภูมิ นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี อ่างทอง อุดรธานี อุทัยธานี แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในขั้นตอนในการจ่ายเงินต่อไปให้กรมปภ.เตรียมข้อมูลแล้วก็ส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารออมสิน โอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในลำดับต่อไปค่ะ วันนี้ยินดีด้วยนะคะ เงินครัวเรือนละ 9,000 บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีแล้ว ใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ